นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ยุคที่ Honda เริ่มเข้ามารุกตลาดรถยนต์ในบ้านเรา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นั้น หลายคนยังงงอยู่ว่า Honda มีผลิตรถยนต์ด้วยหรือ เพราะ Honda ในเวลานั้นที่รู้จักกันอย่างดี เฉพาะแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ยักษ์ใหญ่เท่านั้น หรือแบรนด์สินค้าอย่างรถตัดหญ้าที่ Honda ผลิตขายมานานแล้ว Honda เวลานั้นได้ตัดสินใจผลิตและเปิดตัว Honda Accord ในปี สองห้าสองเจ็ด และตามติดๆด้วย Honda Civic แต่นั่นก็ยังทำให้คนไทยยังไม่รู้จัก Honda เป็นที่มากพอ จนกระทั่งการเปิดตัว Honda Accord ซี บี เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นับจนถึงวันนี้เป็นรถที่ครองใจคนไทยมาอย่างช้านานและกว้างขวาง และในธุรกิจขายใบจอง Honda ใบละ หนึ่งหมื่น นั้น ที่หลายคนยังจำไม่เคยลืม ย้อนกลับไปในวันที่ สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า Honda ประเทศญี่ปุ่น เปิดตัวรถยนต์ในตระกูล Accord พร้อมกันถึง สี่ รุ่นเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือ Accord รุ่น สี่ ประตูซีดาน และรุ่นเวอร์ชัน Hatchback ที่วางคลาสให้สูงกว่า Accord ชูความโดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า แต่ใช้เครื่องยนต์แบบวางตามแนวยาว ห้า สูบ แบบเดียวกันกับรถขับเคลื่อนล้อหลัง รูปโฉมของ Accord ยังคงซึ่งไว้ความหรูหราและความสปอร์ต โดยนำทีมออกแบบจากหัวหน้าวิศวกรผู้ออกแบบจาก Honda อาร์ ดี โดยรูปทรงโค้งมนกลมกลืน ชุดไฟหน้าแบบ Diamond Eye แบบมัลติดีเฟล็กเตอร์ ที่เวลาต่อมา ค่ายรถทุกค่ายจำเป็นต้องใช้เป็นของธรรมดาไปแล้วในยุคปัจจุบัน ฝากระโปรงลาดต่ำ กระจกบานกว้าง ให้วิสัยทัศน์ที่ดี ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ชุดมาตรวัดต่างๆ ออกแบบให้ใช้งานง่าย นั่งกันได้สบายๆ ห้า คน พร้อมกับเก็บเสียงได้เงียบ โดยโครงสร้างประตูที่ออกแบบเป็นพิเศษ และอุปกรณ์มาตรฐานเพียบ ชุดช่วงล่าง ระบบ Double Wishbone อิสระทั้ง สี่ ล้อ ให้ความนุ่มนวลเกาะถนน มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อนแบบเลี้ยวสี่ล้อ และครั้งแรกของเครื่องยนต์ที่ใช้ระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ในการจ่ายน้ำมันโดยระบบหัวฉีด ติดตั้งโปรแกรมอัตโนมัติบนเครื่องยนต์พัฒนาใหม่ตระกูล F ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย ลูกสูบเป็นแบบ Under Square ช่วงชักยาวขึ้นเพื่อให้กำลังที่ราบเรียบและแรงบิดที่รอบต่ำ บวกกับใช้วาล์วไอดีเสียขนาดโตขึ้น ให้เครื่องยนต์เดินได้สะดวกขึ้น แรงม้าจึงมากขึ้นตามไปด้วย แอคคอร์ดรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร รหัส เอฟ สิบแปด เอ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เอฟ สองศูนย์ เอ ในแบบ เอส โอ เอช ซี คาร์บูเรเตอร์ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า หัวฉีด หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า และแบบ ดี โอ เอช ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า รวมไปถึงเครื่องยนต์ตัวใหญ่สุดอย่างขนาด สองจุดสอง ลิตร รหัส เอฟ สองสอง เอ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า และเครื่องยนต์ตระกูล F นี้ยังได้พัฒนาระบบแกนบาร่าเชอร์ใหม่ เพื่อลดการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์เมื่อใช้รอบปานกลางและรอบสูง ช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบตลอดเวลาของการขับขี่ แต่ถ้ารอบต่ำ Honda จะออกแบบให้ใช้รุ่นเกียร์อัตโนมัติเท่านั้น เรียกได้ว่าการออกแบบของ Honda Accord ทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงออปชั่นต่างๆ ทิ้งขาดคู่แข่งในรุ่นเดียวกันอย่าง Toyota Corona และยังมีราคาแพงเป็นหมายเลขหนึ่งอีกด้วย ซึ่งหลังจากการเปิดตัวจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลก Honda Accord รุ่นนี้ก็คว้ารางวัลมาได้มากมาย อาทิ รางวัลพวงมาลัยทองคำจากประเทศเยอรมนี และติดอันดับ สาม ใน สิบ รถยนต์ยอดเยี่ยมประจำปี หนึ่งเก้าแปดเก้า